อีลิกครับพูดถึงการเข้าแคมป์ U23 ของตัวเองหน่อยครับผม
ก็เป็นแคมป์ที่ดีครับ มาได้ประสบการณ์มาหาประสบการณ์กับพี่ๆครับ ก็ทุกคนมีฝีมือครับ ทุกคนเก่งครับ
มันแตกต่างจากแคมป์ U20 อย่างไรบ้าง
ก็ตอนนี้อายุเขาก็เยอะขึ้นครับ แล้วก็เขาก็มีประสบการณ์มากขึ้นครับ ก็ได้มาเจออะไรใหม่ๆหลายๆอย่างครับ
พูดถึงการแข่งขันในทีมหน่อยเข้มข้นแค่ไหน
ก็ทุกคนก็มี character มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ ก็ตอนนี้ก็เข้มข้นพอสมควรครับ
พูดถึงอุ่นเครื่อง2นัดที่จะถึงนะครับอีลิก
ก็อยากชนะทั้งสองนัดครับ
คิดว่าคู่แข่งยากไหมครับสำหรับอีลิกทั้งฮ่องกงทั้ง
ก็
UAE เลย
ยากไหมก็ต้องดูไปตามเกมครับสำหรับผมก็เขาก็ต้องมีฝีมือพอสมควรครับ
มองเป้าหมายกับการเก็บตัวในครั้งนี้หน่อยครับ
ก็อยากมีชื่อครับ มีชื่อไปแข่งขันรายการต่างๆ
โอเคครับสุดท้ายอยากฝากให้พูดฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับเชิญชวนหน่อย
ก็เชิญชวนแฟนบอลนะครับ มาดูพวกเราได้ที่ธรรมศาสตร์ครับ ก็2นัด ฝากเข้ามาดูกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ